สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องตะลำขอนำเสนอเนื้อหาและส่วนเสริมและเพิ่มเติมที่มีอยู่ในฉบับนิยาย แต่ไม่มีในฉบับอนิเมะของเรื่อง Overlord ในภาคที่ 1 ตอนที่ 6 กันนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังและรับชมเนื้อหาด้านใน ผมขอสักนิดนะครับ ถ้าคุณดูคลิปผมและถูกใจโปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง XOLUM หน่อยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม ในฉากที่มีการพูดถึงปราชญ์แห่งพงไพรไอ้นั้นได้จินตนาการว่าอาจเป็น monster ที่อยู่ในอิกดาซิลที่เรียกกันว่านุเอะ โดยนุเอะนี้มีหน้าเป็นลิง ลำตัวเป็นแรคคูน ขาเป็นเสือ และหางเป็นงู ในนิยายนะครับ ในช่วงระหว่างที่การเดินทาง ไอได้คุยและถามข้อมูลจากนิเนียหลายอย่างเลย ซึ่งเมื่อถามมาถึงช่วงที่เกี่ยวกับเวทมนต์ควบคุมจิตใจ นิเนียก็ได้ตอบว่า ตัวเขานั้นรู้จักแค่เพียงบางส่วน แต่ถ้าเป็นประเทศที่มีการฝึกฝน Magic Caster ก็อาจจะสามารถสร้างเวทมนต์แบบนั้นได้ เช่น นักบวชของศาสนาจักรสเลน ที่มีการฝึก Magic Caster สายพลังศรัทธา หรือจักรวรรดิที่ก็จะมีสถานที่ที่ไว้สอน Magic Caster สายพลังเวท อย่างพวก Arcanor Sorcerer และก็ Wizard นอกจากนี้ยังมีสภาอาร์คแลนด์ที่อาจจะใช้ประโยชน์จากความรอบรู้ของมังกรด้วย โดยสภาอาร์คแลนด์นั้นคือประเทศของพวกอมนุษย์ที่ปกครองโดยเหล่าสมาชิกสภา โดยสมาชิกสภาที่สำคัญก็คือมังกร 5 ตัวที่มีพลังค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียว อาหารที่กลุ่มไอรับประทานในช่วงเย็นนั้นก็คือ สตูเนื้อลมควันหมักเกลือ ตามด้วยขนมปังแข็ง มะเดื่อแห้ง และถั่วอย่างพวกวอลนัท ทีมงานก็คงขี้เกียจวาดนะครับ ในอนิเมะมาซะผมนึกว่าข้าวต้มเลย มาพูดถึงข้อมูลเพิ่มเติมจากดาบนิลการกันครับ ดาบนิลการคือดาบสี่เล่มของ1ใน 13 วีรชน ที่ถูกเรียกว่าอัศวินดำ ได้แก่ ดาบมานคิริเนลัมที่ปล่อยพลังงานแห่งความมืดได้ ดาบแห่งความเน่าเปื่อยโคล็อกดาบาวที่ทำให้เกิดบาดแผลที่รักษาไม่หาย ดาบแห่งความตายสฟิสมีความสามารถที่ทำให้ตายได้ แม้จะโดนแค่เพียงรอยขีดข่วน และดาบแห่งความชั่วร้ายฮิวมิลิส ซึ่งดาบเล่มนี้นั้นไม่ทราบความสามารถของตัวดาบเลย หลังจากนั้นเมื่อไอซ์ได้ฟังก็ทำให้เขานึกถึงคลาสของเชลเทีย เพราะเชลเทียนั้น มี skill ของ Cursed Knight หรืออัศวินต้องสาป Cursed Knight คืออัศวินผู้แปดเปื้อนไปด้วยคำสาปในบรรดาคลาสทั้งหมดของอิกดาซิลถือว่าเป็นคลาสที่แข็งแกร่งมาก แต่เพราะมีข้อจำกัดที่มากเหมือนกันทำให้ไม่ค่อยเป็นที่นิยม ส่วน skill ที่ Cursed Knight เรียนรู้ได้ คือการปล่อยคลื่นพลังแห่งความมืด การสร้างบาดแผลด้วยคำสาปซึ่งก็จะสามารถรักษาได้ด้วยเวทรักษาระดับสูงเท่านั้น รวมถึงคำสาปที่ทำให้ตายทันที ซึ่งการเคลียร์เงื่อนไขต่างๆ เพื่อให้ได้รับคลาสนี้ อย่างน้อยก็ต้องมีเลเวลถึง 60 แต่ตรงนี้เป็นเพียงความคิดของไอซ์นะครับ ซึ่งเอนฟิเลียก็ได้เสริมว่าหนึ่งในดาบสี่เล่มนี้มีหนึ่งเล่มที่ตกเป็นของหัวหน้าปาร์ตี้ที่มีชื่อว่ากุหลาบคาม ในช่วงที่ไอซ์พรรณนาถึงความหลัง ก็ได้เล่าว่าตอนแรกที่ทัดมีมาช่วย ก็ได้ตั้งตี้กัน 6 คนครับ จากนั้นก็มีคนเพิ่มมาอีก 3 คนกลายเป็นปาร์ตี้ 9 คน โดย 9 คนนี้มีคลาสดังนี้ครับ อัศวินศักดิ์สิทธิ์ นักดาบ นักบวช จอมโจร โจรดาบคู่ sorcerer นักปรุงอาหาร ช่างตีเหล็ก นินจา ผู้ชายที่โดนเคลแมนทีนฆ่าตาย ผู้ชายพวกนั้นถือว่าเป็นเศษสวะของนักผจญภัย ซึ่งจะเรียกพวกเขาว่า worker ซึ่ง worker นั้นก็จะรับงานอาชญากรรม หรืองานทำนองนี้ประเภทนี้ จึงถูกคนส่วนใหญ่เคียดแค้นครับ แต่คนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่มีข้อมูลเยอะพอสมควร ควรค่าแก่การนำมารีดไถหรือมาซื้อขายข้อมูลด้วยกัน และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ